ที่พักดีฟรีอาหารเช้า สวนผู้การอุ๋ย แกลงระยอง เป็นหนึ่งในที่พักไม่กี่ที่ ถ้าได้มาครั้งหนึ่งแล้วต้องมาซ้ำ ที่นี่คือสวนผู้การอุ๋ย อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ที่พักเป็นหลังๆมีความเป็นส่วนตัวอยู่ในสวนทุเรียน กิจกรรมมากมาย ยิงธนู ทุเรียนและผลไม้อื่นๆสดจากต้น
นี่ครับ
ข่าวดีสำหรับผู้ที่จะมาพักช่วงนี้หน้าทุเรียนแขกที่เข้าพัก จะได้ซื้อทุเรียนราคาหน้าสวน ราคาดีกว่าซื้อข้างนอกแน่นอน
ก่อนเมาคอ
รถ ATV ขี่ฟรีตลอดการเข้าพัก มี2ไซส์ ไซส์เล็กสำหรับผู้หญิง ไซส์ใหญ่สำหรับผู้ชาย จะขี่บนผิวทางธรรมดา
หรือจะเข้าป่าก็ได้นะทุกคน
ก็ได้หมด ขี่ฟรีกันไปเลยจนกว่าจะเบื่อ
แถมฟรีอาหารเช้าด้วย ราคาฟังได้เลยสำหรับครอบครัวเล็กๆ กิจกรรมเยอะเล่าไม่ไหว ดูนี่
คันนี้คันใหญ่สำหรับผู้ชาย เดี๋ยวพาไปดูที่พักหลังอื่นๆบ้าง ที่พักที่นี่สวนผู้การอุ๋ย ติดริมธารน้ำทุกหลัง รับรองได้ยินเสียงน้ำทั้งวันทั้งคืน พื้นที่ส่วนตัวนั่งดื่มนั่งชิลริมสระน้ำ จะพายเรือก็ได้หรือจะว่ายน้ำก็ดีธารน้ำที่นี่จะแบ่งเป็นชั้นๆ จุดที่ลึกที่สุดก็ประมาณอกผู้ใหญ่ เด็กๆก็เล่นน้ำได้
เรียน เรียน มากินกัน
อะลืมบอกไปที่นี่มีเตาสามารถปิ้งย่างได้ แต่อันนี้เตรียมกันมาเองเชฟโหน่ง ทำคอนเทนต์อาหารงานนี้ก็บันเทิงสิครับ
ทำแบบนี้ โอเค มา กินหมูกรอบแล้วก็กินข้าวด้วย
มื้อเช้าฟรีที่ว่ามาแล้วนะทุกคน